สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากินเมี่ยงปลาทูนะคะ แล้วก็มีแคบหมูด้วย มีทั้งเมี่ยงปลาทูแล้วก็เมี่ยงแคบหมูนะคะ ผักหลายอย่างมากเลยวันเนี้ย ผักสะระแหน่นะคะ นี่ผักสะระแหน่ มีผักสะระแหน่แล้วก็ผักชีลาว ต้นหอม ผักชีแล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ เนี่ยสลัด มีขนมจีน แล้วก็อันเนี้ยกระเทียม น้ำพริกถั่วตัดนะคะทำเองนี่จ้า นี่ คนๆเลยน้ำพริกถั่วตัด มาจ้ามากินด้วยกัน แคบหมู หิว อือผักเยอะมาก ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะจ้าทุกคน มาจ้าแดดดีมากวันนี้ ผักชี มีทางผักชีไทยผักชีลาวนี่ผักชีลาว ต้นหอม ผักหลายอย่างมาก สะระแหน่เข้ากันมากเลยนะกินกับเมี่ยง นี่กระเทียมกินเยอะๆต้านโควิด ขนมจีนแห้ง ลวกเอาคำใหญ่อีกละปลาทู นี่เดี๋ยวใส่นี่ไปถั่วตัด น้ำจิ้มถั่วตัดทำเองนี่จ้าอืมยั่วๆเลย มามาจ้าโอ้ยคำใหญ่ ขากันไกลลั่น มาจ้ะโอ้อืมแบบขับตาสวดผักกะหล่ำอืมอร่อยมากเลยน้ำจิ้มครับครับอืมต้นหอม เข้ากันมากเลย ผักชีลาว ขนมจีน นี่ ใส่ลงไป อืมฉ่ำๆนี่จ้ะ เห็นไหม อืม อืม กินเมี่ยงต้องคำใหญ่ๆ แซ่บ ผักกรอบๆ อืมเผ็ด เอาผักมากินละ ใส่ปลา ขนมจีน คำที่สาม น้ำจิ้มเยอะๆนี่จ้ะ อืม อาปากกว้างๆ อืม ผักชีลาว <coughs> ต้นหอม สะระแหน่ วันนี้ใส่แคบหมูนะคะ ขนมจีนลงไป กระเทียม นี่จ้าแคบหมู ชอบเมนูที่มีผักเยอะ ใส่กระเทียม กระเทียมกินเยอะๆต้านโควิด ขนมจีน น้ำจิ้ม ราดเลยค่ะ นี่ จ้า คำตาสวยละ อืม แซ่บจ้าทุกคนมาจ้ามากินด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ อืม อะไรก็ไม่รู้ <coughs> กระเทียม ขนมจีนเส้น เส้นงามงาม คำใหญ่ก็แล้วทำไมมีแต่คำใหญ่ๆ อืม แซ่บแซ่บ ต้นหอม ชีลาว กระเทียม มีแต่ของมีประโยชน์ ปลาทู อืม ขนมจีน อ่ะ เหนียวมากเหนียวนุ่ม ห่อละเก้าบาทสิบบาท ผักนี่หวานหวาน เข้ากันมากเลยนะเมี่ยงกับผักพวกเนี้ย ผักชีผักสะระแหน่ ชีลาวนะคะ ต้นหอมผักชีไทย ถ้ากินเมี่ยงเข้ากันมาก ปลาทู ขนมจีนนี่โอ้ เส้นยาวเหนียวนุ่มเส้นไม่ขาด น้ำจิ้มถั่วตัด อืม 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 เอาเนาะ ก็จะทำคำเล็กๆไม่ได้นะคะ ใส่หลายอย่างกลายเป็นใหญ่ อืม โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.